Blue day, there's no sunshine. Why must you go away, leaving me here alone? My own, how I miss you with loving heart so true. That's why I feel so blue. Dear one, what's the good Of days without the sun, or peaceful night without the moon.
เวลาเราช่วยเวลาที่เราจะใส่เชือกนะคะลูกใช้ปลายของอะไรคะ ปลายของกรรไกรช่วยนะคะลูก อ่า วางไว้ก่อนลูกให้แห้งก่อน เวลาที่เราใส่เชือกนะคะลูกให้เราทำไมคะช่วยเอาปลายของอะไรคะ ปลายของกรรไกรนะคะลูกแทงลงไปแล้วก็ช่วยนะคะลูก ดึงไว้อ้าวแล้ว เดินได้แล้วหนู หักลงมาสิคะลูก
ก็จะ
ต้องเอาลงมาไม่ใช่นี่มันขึ้นเห็นหรือเปล่านี่ปลาหมึกขึ้นใช่ไหมคะลูก จับหักตรงนี้นิดนึงนี่ไงได้ยังใช่เปล่าเราลืมหักตรงตัวท่อนกลางใช่ไหมคะหักท่อนกลางไปอีกท่อนหนึ่งก็ได้แล้ว
ก็มัดไปแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมลูก
ติดตายัง
อ่าตัดหักท่อนกลางอีกท่อนหนึ่ง อ่าไปหักก่อนเลย ไปหักสิคะลูก
นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่
หนึ่งสอง
อ่า หักทุกเส้นเลย เอาวางไว้ก่อนให้แห้งก่อน เอาวางไว้ก่อนให้แห้งก่อนลูก อ่า ใครใส่ตาอีกคะ อ่ะเปิดฝามาเปิดฝาให้คุณครูก่อน เอาเชือกมาผูกก่อนเลยลูก ยังไม่ได้เจาะ อ่าเอาเอากะเอานี่มา แล้วก็ทำไมลูกเอาวางไว้ก่อน เอาวางไว้ รอให้แห้งสักนิดหนึ่งนะคะลูกไหนได้ไหมคะ
แบบนี้ได้ไหมคะ หนูยังไม่มี
I know I've lost, but still I dream of you. I'll hope And dream till all my dreams come true, just by the candlelight you used to hold me tight. This candlelight reminds me so of you. By candlelight you kissed me. Still the candle's burning for two. But darling, where can you be? Come back, my love, if you're feeling these blues. By candlelight you
ลูกใส่ตาแล้วก็ทำไมคะจัดรูปทรงของ ปลาหมึกอ่านะคะลูกทีนี้เรามาดูนะคะลูกในระหว่างที่เราทำไปด้วยนี้นะคะลูกสิ่งที่เราจะต้องเตรียมในสัปดาห์หน้านะคะในครั้งหน้านะคะลูกวันอังคารหน้าเราจะมาประดิษฐ์หมวกแฟนซีกันนะคะหมวกแฟนซีเราจะมาประดิษฐ์หมวกแฟนซีเอาไว้ใส่กันนะคะลูกสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือจานกระดาษรู้จักจานกระดาษไหมคะ ไม่รู้จักเหรอคะลูกจานกระดาษ
รู้จัก
ฮะ นะคะจานกระดาษนะคะลูกขนาดเท่าไหร่ เก้านิ้วขนาดใหญ่เลยนะคะลูกหนึ่งใบนะคะแล้วก็สีเมจิกรู้จักไหม อ่านึกว่าไม่รู้จักอีกสีเมจิกนะคะลูกสีเมจิกหรือว่าสีไม้สีเทียนก็ได้นะคะลูกแล้วก็เศษกระดาษ สีนะคะกาวแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คืออะไรคะลูกกรรไกรต้องเตรียมมาทุกคนเลยเพราะไม่เช่นนั้นเราจะทำไมคะลูกประดิษฐ์หมวกของเราไม่ได้นะคะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมมานะคะลูก ตอนนี้เหลืออะไรเอ่ยเหลือไหนของใครเสร็จแล้วบ้างใครเสร็จแล้วบ้างคะผูกกับไม้หรือยัง ผูกหรือยังไหนลองยกให้คุณครูดูหน่อยผูกไม้แล้วยกให้เพื่อนดูด้วยออดี้เสร็จยังลูก เหลืออะไรอะลูก เหลือเติมตาแล้วตาหนูไปไหนละออดี้เอาตาคุณครูไปได้ไหม ฮะ เอาตาครูไปไหม นะคะแล้วเราก็ผูกกับไม้สำหรับคนที่ใส่ตาเสร็จแล้วนะคะลูกใส่ตาเสร็จแล้วทำยังไงต่อ ผูกกับอะไร อ่าผูกกับไม้เลยนู่นเพื่อนผู้หญิง ของเพื่อนผู้หญิงเขาห้อยได้แล้วนะเขาจะเตรียมเป็นตัวไปทอดแล้ว อ่ะ อ่าแล้วผูกกับไม้เลย ฮะอะไรครับผม ผูกกับไม้ก่อน ก่อนที่เราจะทำตานะคะลูกเราแกะฝาขึ้นมาแล้วเราก็ทำไมคะเอาเชือกผูกก่อนนะคะลูกเพราะไม่เช่นนั้นตาจะหลุดง่ายนะคะ พอเราติดเสร็จแล้วเราจึงทำไมคะลูก ได้ยังครับอะชูสูงสูงชูให้เพื่อนดู แล้วเดินได้ไหมปลาหมึกของหนูเดินได้หรือเปล่าหรือเป็นปลาแบนเลย ครับ ขาหักปลาหมึกขาหักไปแล้ว อ่าได้ยังลูกของออดี้ได้ยังออดี้เสร็จตั้งแต่คนแรกไม่ใช่เหรอลูกอะ ฮะช่วยเพื่อนอยู่ อ่ะใส่ตาเลยค่ะลูก ติดตรงที่คุณครูติดกาว มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ อ่ะใส่ตาลูก อ่าเสร็จกันแล้วแทบทุกคนเลยใช่ไหมคะลูก อ่าอย่าลืมนะคะสิ่งที่เราต้องเตรียมในเมื่อไหร่ลูกวันอังคาร หน้านะคะเราจะมาประดิษฐ์ของใช้กันนะคะลูกวันนี้เราประดิษฐ์ของอะไรแล้ว อ่าปลาหมึกแสนซนเป็นของอะไรคะ ของเล่นไปแล้วนะคะลูกที่มาพอมาสัปดาห์หน้าเราก็จะมาอะไรคะลูกประดิษฐ์ของใช้เราจะทำหมวกแฟนซีกันนะคะหมวกแฟนซีนี้เอาไว้สำหรับทำอะไรลูก เอาไว้ใส่นั่นเองนะคะลูกนะสำหรับวันนี้เด็กๆได้อะไรคะลูกสนุกไปกับอะไรคะ ปลาหมึกไปแล้วนะคะลูกแล้วคุณครูหวังว่าเด็กควรนำกลับไปทำอะไรคะ ไปทำต่อที่บ้านทำหลายๆตัวใช่เปล่าทำได้ไหมคะลูก ได้ไม่ยากเลยนะคะเรานำไปทำหลายๆตัวแล้วเราก็ทำไมคะลูกถ้าเรามีน้อง ทำให้น้องแล้วก็ทำไมคะเล่นกับน้องด้วยนั่นเองนะคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะอย่าลืมสิ่งที่เราต้องเตรียมกันในสัปดาห์หน้านะคะลูกเราจะมาประดิษฐ์หมวกแฟนซีกันค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนหมดความเคารพขอบคุณค่ะคุณครู